ทุกคนครับ สวัสดีนะครับ วันนี้แอมจะมารีวิว ของเล่นไก่ที่แอมสะสมมานะครับ นี่นะครับ ไก่สีเหลืองนะครับ ตัวนี้ตัวโปรดแอมเลยนะ ตัวนี้ โอ้ตุ๊กแกครับ ตัวนี้เป็นไก่สีส้มตัวเล็กนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นพ่อไก่นะครับ นี่มีสามตัวแล้วนะ แล้วก็ไก่สามารถปล่อยแสงได้นะครับ แอมไปสะสมซื้อมานะครับเพราะแอมเป็นคนชอบไก่มาก อันนี้ลูกเต๋าไก่ทุกคน นี่ลูกเต๋าไก่ โยนได้นะคะ แอมเขียนหมายเลขเต๋าไว้ ตัวนี้เป็นไก่สีรุ้งนะคะ นี่หาซื้อยากเหมือนกันเนาะ ซื้อจากที่ไหนแอมจำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ไก่สีน้ำตาลก็ซื้อง่ายอยู่นะ ส่วนตัวนี้เป็นนกนะคะ ไม่ใช่ไก่เราเอามารีวิวด้วย เป็นนกที่คอบิดได้นะ อันนี้เป็นเป็ดนะคะ เป็ดขาว อันนี้ไก่กกไข่นะคะ สำหรับอันนี้ไก่สีส้มนะคะ สำหรับคลิปนี้แอมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเด็กสักงอยเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย